สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว แฮร์พีช ที่ เพิ่มผมหนา <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือ เพิ่มผมหนา จะซื้อเป็นสีน้ำตาลอะแต่มันจะน้ำตาลหรือเปล่าวะ แกะดู มันใช้ยังไง อ๋อ มันเอาไว้เพิ่มแบบนี้ โอ๊ย ไม่เข้าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอ จะแบ่งชอบผมก่อน แบบ แล้วลองสี นี่ก็ซื้อสีที่คิดว่ามันน่าจะเข้ากับผมอ่อนแล้วนะ ลองดู แต่ว่าถ้าไม่ใช้ตอนนี้มันก็ น่าจะเก็บไปใช้กับตอนที่ผมเราสีเข้มได้ มันได้ปะ มันได้ไหม อุ๊ย มองไกลๆมันก็ดู อุ๊ย มันเป็นไหมเหรอ หรือมันเป็นผม นะ กลืนไหม เออ มันก็ดูได้ มันก็แบบ มันก็ชัดอยู่นะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยแค่นี้ ได้อยู่ ลองฝั่ง ลองอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ มีแถมให้ด้วย คนผมบางนี่ก็ ไม่ได้เกี่ยวกับผมบางหรอกเนาะ คนอื่นเขาก็อาจจะแบบ ใช้กัน อุ๊ย ผิด คนอื่นเขาก็อาจจะใช้กันอยู่ที่คนดูที่เขาดูแบบ ผมหนาๆ อุ๊ย ไม่ได้ <coughs> เฮ้ย ผมดูหนามาก แล้วก็ ซื้ออันนี้มาด้วย อยากลอง หน้าม้า <chuckles> หน้าม้า ผมหน้าม้า เอ๊ะ ไงวะ แกะไง ผมหน้าม้าที่จะมีจอนที่กดสั่งมา แต่ว่ามันก็เพิ่งแกะออกแล้วเนาะ <coughs> มันก็เพิ่งจะแกะออกจากมันก็อาจจะไม่อุ๊ย มันก็อาจจะ <coughs> ความปลอยปลอยผม เออ อันนี้เข้ากับสีผมอ่ะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ตลกว่ะ เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย สีนี้กลืนกับสีผมเลย แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาแบบ เซ็ต เอ้ย เชี่ย อุ๊ย สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ได้อยู่ โอเค โอเค เราก็จะเป็นผู้หญิงแบบผมม้า ผมหนา